ที่ร้านชื่นใจ ปลื้มใจปลากัดนะครับ เมื่อลูกค้ามาถึง โซนส่วนแรกนี่จะเป็น หม้อมาเลสายกัดเดิมพันนะครับ พ่อค้าก็จะกั้นไว้นะครับ ลูกค้าสามารถใช้ไม้นะครับ เพื่อ ล่อปลาได้นะครับ ล่อปลาได้ ถ้าไม่สะดวกใช้ไม้นะครับ สามารถดึงที่กั้นออกได้นะครับ สามารถดึงที่กั้น ให้ปลาเขา พองใส่กันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราอยากดูปลาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแจ้งพ่อค้าได้นะครับ ว่าอยากดูตัวนี้อย่างละเอียด อย่างเช่น จะยกตัวนี้นะครับ คู่นี้ จะยกคู่นี้นะครับ ยกปลาตัวนี้นะครับ ก็จะนำไปยังจุดอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวตามมาดูนะครับ ลูกค้าสามารถยกปลานะครับ จากชั้นนะครับ มาวางตรงนี้ เพื่อ เทียบอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อเช็คดูตะเกียบชายน้ำ กระโดงนะครับ ขนาดลำตัว นะครับ เพื่อเช็ครายละเอียดก็สามารถมาอยู่จุดนี้ได้นะครับ ยกมาแล้วไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะครับ ก็หามาเพิ่มครับ ก็ยกมาเทียบเพิ่มว่าตัวนี้กับตัวเนี้ยตัวไหนดีกว่ากัน เลือกตัวที่ถูกใจที่สุดนะครับ ก็มีบริการจุดเช็ค เครื่องปลานะครับ ครับผมยังไงแวะเวียนมาเลือกชมปลาได้นะครับ ที่ร้านชื่นใจ ปลื้มใจปลากัดสวัสดีครับ